เปิดผลงานละครทั้งหมดของนางเอกสาวฐิสาวริฏฐิสา คลิปนี้นะคะทุกคนเราก็จะมาเปิดผลงานของเธอกัน ว่าฐิสาเนี่ยเล่นละครมาแล้วกี่เรื่อง นางเอกมากฝีมือจากทางช่อง 7 คลิปนี้นะคะก็จะมาเปิดผลงานของเธอ ใครที่เป็นแฟนคลับเธอและชื่นชอบเธอเนี่ยอาจจะดูผลงานของเธอยังไม่ครบนะคะ คลิปนี้เราก็จะมาเปิดให้ทั้งหมดเลย ใครที่พลาดเรื่องไหนไป ดูคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมไปหาย้อนดูกันได้นะคะ ผลงานของฐิสามีมากมายหลากหลายเรื่อง ผลงานที่เธอมาเล่นกับทางช่อง 7 เรื่องแรกเนี่ย เธอยังไม่ใช่นางเอกนะคะ แต่เรื่องต่อๆมาเนี่ย เธอก็ได้ขึ้นแท่นเป็นนางเอกเร็วมาก เท่ากับว่าช่องเนี่ยก็ดันเธอเร็วนะคะ จนตอนนี้เนี่ยเธอขึ้นเป็นนางเอกแถวหน้าของช่องไปแล้ว และเธอเนี่ยก็ได้ประกบคู่กับพระเอกแถวหน้าของช่องหลายคนมาก แล้วก็กลายเป็นคู่จิ้นที่หลายคนชื่นชอบ ก็ไปดูกันเลยดีกว่าว่าผลงานของเธอเนี่ยมีเรื่องอะไรบ้าง ผลงานเรื่องแรกของฐิสาก็คือละครเรื่องใต้ฟ้าตะวันเดียว เธอเป็นนางเอกประกบคู่กับมาริโอ ละครเรื่องนี้ออนแอร์ทางช่อง 9 มาต่อกันที่ผลงานในฐานะนักแสดงจากทางช่อง 7 เรื่องแรกที่เธอเล่นกับช่อง 7 เนี่ย เธอยังไม่ใช่นางเอกนะคะ ก็คือละครเรื่องเสือสั่งฟ้าภาคแรก ผลงานเรื่องต่อมาได้เป็นนางเอกแล้ว ประกบคู่กับพอสลัน ในละครเรื่องลูกผู้ชายไม้ตะพด เรื่องต่อมาก็ประกบคู่กับพอสลัน ในละครเรื่องไฟมาร และผลงานเรื่องต่อมาก็คือละครเรื่องวันนี้ที่รอคอย เรื่องนี้ประกบคู่กับอ๋อมอรรคพันธ์ เรื่องต่อมา เรื่องหนีก็ล่าซ่าก็รัก เรื่องนี้ประกบคู่กับวีวีรภาพ เรื่องต่อมาก็คือเรื่องเงา เรื่องนี้นะคะเธอเล่นกับนักแสดงหลายคน ไม่ว่าจะเป็นเคลลี่ธนภัทรหรือว่าอ้วนรังสิต แต่ตอนจบเนี่ยทุกคนก็รู้กันดี เพราะว่านางเอกของเราเนี่ยต้องจากไปนะคะ เมื่อภาคแรกประสบความสำเร็จก็ต้องมีภาค 2 ก็คือเรื่องตะพดโลกัน ประกบคู่กับพอสลัน เรื่องต่อมาชื่อเรื่องว่าข้ามาคนเดียว เรื่องนี้นะคะประกบคู่กับนิววงศกร และการรวมตัวของนักแสดงมากฝีมือในละครฟอร์มยักษ์เรื่องเพลิงพระนาง และผลงานที่ทุกคนฟินและคิดถึงคู่นี้มากๆ ก็คือนายหัวกับคุณนาย ซึ่งตอนนี้ก็รีรันอยู่นะคะ เรื่องนี้ฐิสาประกบคู่กับเวียร์ ศุกลวัฒน์ในละครเรื่องสัมปทานหัวใจ เรื่องต่อมาก็คือละครเรื่องรอยอาฆาต เรื่องนี้ประกบคู่กับออยธนา เรื่องต่อมากลับมาร่วมงานกับเวียร์ ศุกลวัฒน์อีกครั้ง ในละครเรื่องยอดรักนักรบ ผลงานเรื่องต่อมาได้ประชันฝีมือกับนักแสดงรุ่นพี่ยุ้ยจีรนันท์และได้ประกบคู่กับนักแสดงรุ่นน้องมากฝีมือ เข้มหัสวี ในละครเรื่องตะวันอาบดาว ก็มาต่อกันที่ผลงานที่กำลังถ่ายทำอยู่ มีถึง2เรื่อง เรื่องแรกก็คือเรื่องสายเลือดสองหัวใจ เรื่องนี้ประกบคู่กับมิกทองระยะ เป็นอีกหนึ่งคู่ที่ทุกคนรอคอย และอีกเรื่องนึงก็คือละครฟอร์มยักษ์ที่เพิ่งเปิดโผให้เราได้ทราบกันไปไม่นาน ก็คือเรื่องเข็มซ่อนปลาย ได้ประชันฝีมือกับนุ่นวรนุช และได้ประกบคู่กับบูมกิตก้อง และทั้งหมดนี้นะคะก็คือผลงานของนางเอกสาวมากฝีมือฐิสาวริฏฐิสา และเธอเนี่ยก็ยังมีไปรับเชิญในละครเรื่องม่านบังใจด้วยนะคะ แล้วพวกคุณล่ะคะชอบผลงานเรื่องไหนของเธอ ก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็นให้เรารู้ด้วยนะคะ ส่วนคลิปต่อไปเนี่ยอยากให้เราไปเปิดผลงานของนักแสดงคนไหน ก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็นมาบอกเราได้นะ เดี๋ยวเราจะไปหาข้อมูล แล้วจะมาทำคลิปให้ทุกคนได้ดู เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ถ้าคลิปนี้นะคะ มีข้อมูลผิดพลาดตรงไหนเราก็ต้องขออภัยทุกคนด้วย